ปัญหาผิวหย่อนคล้อยเกิดจากการสูญเสียคอลลาเจนและอิลาสตินภายในผิว มาดูกันครับว่าเทคโนโลยีของ Artistry จะช่วยอะไรได้บ้าง เทคโนโลยี Youth Extend Ultra ประกอบด้วยเทคโนโลยี Micro Cleanse ช่วยทำความสะอาดผิวในชั้นลึก ช่วยให้ผิวหน้าดูชมพูระเรื่อแบบ rosy glow สารสกัดเข้มข้น Red Caviar Complex และเทคโนโลยี Micro เอ็กซ์ ซิกซ์ Peptide ช่วยกระตุ้นเซลล์ไฟโบรบลาสต์ให้เพิ่มการผลิตเส้นใยคอลลาเจนและอิลาสติน จึงช่วยฟื้นฟูและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว และเทคโนโลยี Micro Lifting จะช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวในชั้นไขมันที่ฟีบให้กลับอิ่มเอิบ ผิวจึงกระชับได้รูปและดูเรียบเนียนขึ้น จากตัวอย่างเมื่อสักครู่ คุณจะเห็นว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินน้อยลง ทำให้เกิดผิวหย่อนคล้อย เพราะฉะนั้นการป้องกันที่ดีก็คือการเลือกใช้สกินแคร์ที่เสริมการทำงานของโครงสร้างชั้นผิว หรือเพิ่มการผลิตคอลลาเจนและอิลาสติน เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนั่นเอง